สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ บ้านแสงทองฟินแลนด์แล้วก็ เอฟ ซี ทุกทุกบ้านนะครับผม วันนี้พบกับช่อง The วินเนอร์ นะครับ อันมื้อนี้นะครับผมกำลังสิเดินทางไปเรียนที่ อำเภอวาปีปทุมจังหวัดสารคามนะครับผม แต่ว่า วันนี้เป็นวันที่ สิบสี่ เมษายนเนาะเป็นวันดีเนาะ ถือว่าเป็นวันนั้น เรียกวันครอบครัวหรือเปล่านะครับผม นะครับต้องมาไหว้ผู้อาวุโสนะครับวินเนอร์ก็ สิผ่านมาทางนี้นะครับ ก็เลยถือโอกาสว่า จะมา อ่าเอาของนะครับมาให้อาจารย์สมุนไพรเนาะเป็นอาจารย์ ของอันบอสแพรวพราวแล้วก็ของน้องแคมปัสของวินเนอร์ด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมวินเนอร์ก็อยู่บ้านอาจารย์สมุนไพรแล้วนะครับ น้องแคมปัสก็กลับมาจากโรงพยาบาลแล้วเด้อครับ อืม น้องแคมปัสก็กลับมาแล้วนะครับ ผม เป็นจังไดแคมปัสอาอาการเกิดจากอะไรนะ
คุณดีมาแล้วคุณ
มาแล้วมาแล้ว
การเกิดจากลำไส้อักเสบครับ
ลำไส้อักเสบอาหารเป็นพิษ นะครับผม
แบบชนิดเฉียบพลัน
ครับ อาจารย์สมุนไพรก็มาแล้วนะครับผม
เกียบ
เสียไม่ได้ใส่ครับ
ใช่ว่า
แต่ว่า เปียกแล้ววันนี้
เปียกแน่
เรียบร้อย
เปียกเบิดคุณแล้ววะ
<laughs> นะครับผมมื้อนี้วันดีเนาะพี่น้อง
ไม่ได้คุยกัน
เอาไปใช่ละ
งาน
ส่งน้ำดีนะครับเนาะ พอดีมาส่งน้ำนะครับป้าข้าวแคมปัส
กล่องใต้ใต้กล่อง
ก่อนเนาะ
เดี๋ยวเออต้องไปด้วย
น้องสิเดียว ถือว่ามาอัน สงน้ำอัน ผู้ใหญ่นะผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ
ซึ่งครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์เนาะครับเพิ่นก็ กำลังสอนล่ำนะครับ อาจจะได้เห็นอันวินเนอร์ล่ำซิ่ง ครูกับน้องแคมปัสเร็วๆนี้นะครับ เพิ่นก็ให้กอดมาและละแต่ว่ายังบ่ทันได้ ไปฮอดไสอยู่นะครับช่วงนี้งานก็หลายเนาะ นะครับ มีหยังคนหลังก่อนคือยิ้มมุ้ยมุ้ยเลยนะ อาจารย์เอยิ้มได้เลยนี่
ไอ้เขาก็แน่มันเกิดเนี่ยก็ดีเลยเป็นคอนเทนต์
โอ้ดารา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ดารา
สองแคมคำเตือน
เป็นคำเตือน
พี่หน่อยก็ไปนอนเฝ้าน้องแคมปัสนะครับ
ใช่ อันนี้คือ
ป่วยครับผมก็ป่วย
เอา
พี่เชียมก็ป่วยเอ้ย พี่หน่อยก็ป่วยครับหัวใจรั่ว
โอ้หัวใจรั่ว หัวใจรั่วตลอดเลย
ต้องต้องการคนดูแลไง ใจเรื่องอะไร
เอ้า สมเฮีย อันนี้ก็
ปืนเลย
เนี่ย
ปืนเลย จริงได้ยิ่งกว่า
ตอนนี้ก็แคมป์ก็
อืมน้องแคม
เตรียมการ
เตรียมการ
เตรียมการนี่ครับเตรียมการนี่
แคมป์ก็เตรียมการ
ตัวรอดแต่ว่า
ส่งจะจะจะส่งน้ำจะส่งน้
ส่งน้ำอาจารย์สมุนไพรนะครับถือว่าเป็นผู้ใหญ่ผู้อาวุโสเนาะแล้วก็เป็นอาจารย์นำเนาะครับ
เรียนที่กันส่ง
ำอืม
เราก็ได้น้ำมาแล้วนะ
โอเคอ่ะ
เอาไปแบ่ง
อันนี้ก็ทีมงาน
เอา
อ่าตรงไหน เอามองไหน
เอาไปใส่มือกล่องอะไร
เดี๋ยวให้แคมป์ส่งก่อนนะ อาจารย์
ย้ายไปไหนไปไง
ญี่ปุ่นละวัดปุ่นก็สงน้ำ น้ำดำหัวผู้เฒ่า
แยงเด้อบ่แยงอยู่น้ำลูกแล้วหลานนั่นโดน มันยืนมันฟังหลาย
เนี่ย
แต่วันก่อนไปเลย
มันอยู่รถนี่เอาเอาเอามีแห้งคือการสุขสำราญสำราญ
เอามาไอ้บัด
เนี่ย
อัน บ่ได้ ผู้นั้นขอเลิกก้อนหมู่บ่ได้ ไปจัดตรงกันก็ก็ได้เว้ย
ดีๆสลับกันมาอีกอ่ะ ทีดี
ขอมาก่อนพี่ดอก
เออขอมันจ่ายมา
สุขภาพแข็งแรงเด้อ
น้ำตรงกันเนาะ
มีมันพันยืนนะครับ
เออขอให้สมพรสมมุ่งมาปรารถนาที่ลูกเต้าว่า เออสงน้ำสงในพ่อใหญ่ก็ขอให้พรนี่กลับขึ้นไปสู่ลูกลูกเต้าเต้าทุกทุกคนเด้อ
แม่อาจารย์
งานต่อไป
พี่น้อยนะครับผม ไหนมึง
หน่อยก็สิสงน้ำเขาบ่เลย
กายแข็งแรง
อืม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 เออสมพรปรารถนา
ถอดกันเลยเสียลงมาเพื่อน
บ่ได้เด้ตัว
เขาระดับดาราเลย ระดับ ผู้จัดการ
หมอนี่เป็นช่าง หลายหลาย เสียมันหนา เออ ทุกทีทุกครั้ง เงินไหลก่อนทองไหลมา
โอ้สิริมงคลอีหลี
เออวันเกิดพอดีเลยพ่อใหญ่
อันเกิดพอดีคนนี้
วันเกิดดีคนเกิด
ครับ
อันนี้เป็นใส่ลีจ่อยนะมีคน
โอ้
เดี๋ยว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 คนละอันอันนั้นไม่กวดอันนั้นไม่กวด
อันนี้กับพนักงานใหม่ เพิ่งเพิ่งบรรจุได้นะครับนี่
สาธุอวยพรให้เลย
น้องก๊อฟนะครับ ก็เพิ่ง
พรนั่นกลับคืนไปอยู่
เพิ่งได้บรรจุนะครับ
หาสตังค์หลายๆ
ทำงานอยู่ที่แสงทองฟินแลนด์เหมือนกันนะครับผม
อ้าว
เจริญเจริญ
สุดยอดสุดยอดเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวออกไปวัดต่อไปนี่
บ่
ผมก็ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วเนาะเสร็จสิ้น
เอา
เดี๋ยวจะเดินทางก่อนนะครับผม ไปคำนองข้ามปันนี่แหละวันนี้ถ่ายคลิปย้อนหลังเดี๋ยวไปเจอกันที่สารคามนะครับเดี๋ยวถ่ายสวัสดีครับผมตอนนี้นะครับก็ อยู่ระหว่างทางเนาะบอร์ดเพิ่นสั่งสื่อผาสแลนนะครับผม คุณนะครับสีขาว สื่อผาสแลนนะครับ ไปให้ บังแต่งตัวนะครับผม ขอบคุณครับพี่ นี่นะครับ เดินทางต่อครับพี่น้องนะครับผมก็จอดถึงแล้วครับพี่น้องนะครับ นี่ครับทีมงานเราก็
สวัสดีครับก๋วยเตี๋ยวครับมาเริ่มเนาะก๋วยเตี๋ยว
น้องมิกนะครับ ก๋วยเตี๋ยวกองทัพต้องเดินด้วยท้อง นะครับผม
ของแล้ว
จานนัดนะครับสวัสดีครับ น้องก๊อฟนะครับ
กูตักน้ำมากเลยมึง
อย่าวีนอย่าวีนอย่าวีนออกหน้ากล้อง
เนื้อหนาคุณโสนแต่
เอามันก็สวยสวยเนาะ
เออสวยอยู่บ้าง
พริกแบบเยอะ ขึ้นหลายเลยพริกนะ
ชอบกินแบบเผ็ดๆแล้วก็เค็ม
อืม
ๆชอบกินเผ็ดๆนะคะวิ
แบวเนาะเพิ่งผู้ชายเขาเนี่ยมันนะ
เราแบบ
ข้างหลัง
ใส่ วิ มันไม่เข้ากี่เดียดบ่
อืม
คือแนมแบบนั้น
น้องเคที่นะครับ
สวัสดีสวัสดีค่ะสวัสดี
คือสวยนะมือทำไมตาแบบไปต่อคนตามาเหรอวะ
ไม่ได้ต่อค่ะ ตาเราแม่มากเลยนะตั้งแต่เกิดแล้วเขาก็ทักอยู่ว่าแบบตายาวนะอะไรอย่างงี้ก็แบบขอบคุณนะคะ
น่า
คือตัวปากมากค่ะ
เว้าอย่างน้อเปลี่ยนให้ฟังกันด้วยพี่น้อง ครับเดี๋ยวเจอกันมื้อนี้นะครับ
มีใครยัง
วันนี้คืนนี้วาปีปทุมนะครับสำหรับวันนี้ก็ เดี๋ยว น่าจะพอแค่นี้ก่อนนะครับเจอกันในไลฟ์สดนะครับในแต่ไลฟ์ครั้งที่สี่สิบหกนะครับผม ใครว่าท่านซื้อบัตรจองตัวก็ซื้อได้เด้อพี่น้องนะครับที่ ซื้อตั๋วในตะไลฟ์ทุกรอบนะครับ บ๊ายบาย